สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะ แล้ววันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนเปานะครับ ที่บึงผีโพงนะทุกคน
สวัสดีครับผมเปาเดินสำรวจป่าล่าผีนะครับผม
ใช่ครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารับตัวน้องนะ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเรียกร้องมาแบบนี้นะ
ใช่ก็พี่
ผมก็จะเลยมารับน้องเขานะ
พี่พี เอฟ ซี หลายท่านขอมานะ
ใช่ครับทุกคน
แบบให้มารับน้องไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะผม
ใช่เพราะว่าอยู่กับอยู่กับผีโพง ไม่รู้ว่าใช่พ่อเขาจริงหรือเปล่า เพราะอันตรายครับทุกคน
อืม
ผมก็เลยจะมารับครับ
อืม
เมื่อตอนเช้าๆแรกๆเราจะมารับได้ตอนกลางวันแล้วนะ
ก็
แต่เราไม่ว่างกันครับเราก็เลยแบบ
ใช่ ใช่
มาหาโอกาสมารับตอนคืนดีกว่า
โอเค
แล้วก็แบบฝนตกหนักมากครับช่วงตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็ฝนลงมาปล่อยๆนะครับผม
ใช่ครับทุกคน นี่ก็บรรยากาศก็มืดแล้วนะ
ก็เริ่มมาแรงแล้ว โอเค
โอเคครับทุกคนไปกันแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังเดินเข้าไปในบึงนะทุกคน ไฟฉายผมนี้เวลาแบบมองในกล้องนี่มันไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนผมก็ขออภัยเลยนะ แต่ถ้าแบบ มองแบบว่าเข้าภายนอกไปนะมันก็สว่างมากเลยนะ
เรามีกับข้าวมาให้น้องนะครับ มีแค่
ผมก็มีข้าวมาให้น้องเนี่ยนะ แล้วก็ผมก็จะพาน้องไปอยู่บ้านผมก่อนนะทุกคน
มากเลยนะครับ
นี่นะเปาก็ได้เดินมาละ
ตอนนี้ ก็ วิ่งหนีกันเลยนะทุกคน นี่จริงนะผม ว่าไม่ใช่
ฝนก็ยังตกไปปล่อยอยู่เลยนะ
ไม่รู้ผม โตไม่ได้
ซึ่ง เอฟ ซี เอฟ ซี หลายๆท่านนะก็ได้บอกให้ผมว่า ให้มารับน้องนะ ผมก็ตั้งใจจะมารับน้องกลับไปบ้านผมนะทุกคน แบบให้น้องกลับไปอยู่บ้านผมก่อนครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ผมก็จะคิดดูอีกทีนะทุกคน แล้วฝนตกด้วยทุกคนดูน้ำขังเลยอะ วันนี้ผมก็ได้เดินมาไกลเลยนะ บึงแรกนี่เรายังไม่ได้ไปดูนะทุกคน เรามาเลย เราเลยมาบึงสองก่อนเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมขอพับขายกางเกงก่อนนะ
นี่นะครับคือก็เราก็ถึงตรงนั้นนะผม เดินไปตรงแถวๆนี้นะ
ฝนตกแบบนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาจะอยู่ยังไงนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องเขาเลยนะ ว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไปครับทุกคน โอ้ แบบ น้ำขังด้วย เมื่อคืนนี้เราเจอพ่อเลยนะเปานะ
เมื่อคืนนี้มันมาแบบ ไม่เราไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ใช่น่ากลัวด้วย
มาแบบโผล่มาข้างหลังคือเรา ใจมากเลยนะ ก็ใช่ครับ ดูดูกันให้
เราก็ต้องระวังพ่อด้วยนะทุกคน
คือตอนนี้เรามากันสองคนเราก็ต้องระวังด้วยนะ เราไม่แน่ใจนะครับว่าที่นี่ มีกี่ ตัวนะผม ต้องระวังกันไว้ก่อน
ผมก็ได้มาถึงบึงแล้วนะทุกคน แต่ผมได้อ้อมมาข้างหลังบึงนะ ตอนนี้ เจอดีหรือเปล่า ฝนตกแบบหนักมากเลยนะวันนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเป็นยังไงนะ แล้วแบบช่วงที่ฝนตกผมจะมาผมก็มาไม่ได้เพราะฝนมันแรงมากเลยทุกคน
โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะครับผม
ผมเดินมาทางผิดนะ
อยู่ไหนเราเล็กด้วย
แบบ มันมืดอ่ะ
เหมือนเราจะหลงแล้วนะวะนะ
ใช่
เมื่อกี้เรายังเดินผ่านมาอยู่เลย
หมายมาช่วงกลางคืนวันนี้มันก็จะงงๆทางหน่อยนะทุกคน เราผมก็ต้องระวังงูด้วยนะพอฝนตกไปเนี้ย งูมันออกมาหากินพวกกบเขียดนะทุกคน เปาบึงอยู่นี่มะ
เจอปะ
บึงอยู่นี่ เบาๆเราก็ต้องเบาๆนะทุกคนเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยเราเจอพ่อเขานะ เนี่ยเราเปานะ น้องเขาอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย น้องเขาไม่อยู่ว่ะ
เจอปะ
ไม่อยู่
น้องไปไหนแล้ววะเล็ก
ไม่รู้อ่ะเราก็ได้เตรียมข้าวมาให้แล้วเนี่ย ทุกคนครับน้องเขาไม่อยู่นะแล้วผมก็ไม่กล้าตะโกนเสียงดังนะ นะ
มึงว่าน้องเขา หนีไปยังวะโดนพาตัวหนีไปแล้วมั้ง
ไม่รู้อ่ะ ไปลองวนหาดูอีกสักพัก
ก็แชะหมดเลยนะ
ใช่ ตอนนี้ผมไม่เจอน้องก่อนนะทุกคน
ไม่เจอน้องเลยนะครับ คือน้องไปไหนเราไม่รู้นะครับผม
น้องเขาไปไหนวะนะ ผมขอเดินรอบบ่อให้ทั่วก่อนนะทุกคนเผื่อน้องเขาอาจจะหลบฝน อยู่ตรงไหนสักที่ก็ได้นะ
ใช่เผื่อน้องเขาอาจจะหลบฝนนะ เราไม่แน่ใจนะ
ผมก็ต้องส่งให้ดีๆครับ
เราจะลองเดินดูรอบๆบ่อดูนะเผื่อเจอ นะครับผม
ไม่เจอเลยครับทุกคน และผมก็ไม่กล้าตะโกนเรียกน้องเขาด้วย แต่วันนี้ตั้งใจจะมารับน้องเขาไปอยู่บ้านผมเลยนะ
เจอเขาเล็ก
ไม่เจอเลยอะ หรือน้องเขาไปอยู่บึงแรกวะเพื่อน เปล่า หรือน้องเขาไปอยู่บึงแรกวะ
ไม่รู้อ่ะ ลองกลับไปดูอ่ะ
เออไปเราลองก็ไปดูบึงแรกปะ
โอเคครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรากลับเจอกัน
เพราะว่าบึงนี้เราไม่เจอ
อีกบึงนะครับผม
โอเคครับทุกคนผมขอไปอีกบึงหนึ่งก่อนนะเพราะว่าตอนมาเนี่ยผมไม่ได้ไปดูบึงแรกนะ
แรก นู้นนะครับผม
ผมขอตัวแบบไปดูกลับไปดูบึงแรกก่อนเผื่อน้องเขาอาจไปอยู่บึงนู้นนะ นี่ก็รกมากเลยผมหาสองน้องเขาไม่เจอแล้ว โอเคครับทุกคนไปเจอกันบึงแรกครับ โอเคทุกคนผมก็ได้มาบึงแรกนะ
ก็ท่านผู้ชม ตอนนี้พวกผมก็ได้เดินมาถึงบึงที่ แรกแล้วนะครับผม ก็ที่เรา พบเจอกันบ่อยๆครับ
ไม่รู้ว่าจะเจอน้องเขาหรือเปล่า แต่วันนี้แบบไม่เจอผีโพงสักคนเลยนะทุกคน
ฝั่งซ้ายก็เป็นบึงนะครับผม
แปลกมาก ส่วนมากผมมานะผมจะเจอ
ผมมาไม่
ไม่หนึ่งคนก็สองคนนะ
เจอน้องหรือเปล่าครับผม ก็ไปที่ว่านี้เรา
นี่ครับทุกคนบึงเลยนะบึงอยู่นี่นะครับ
เราไม่แน่ใจนะว่า พ่อเขาพาน้องไปที่ไหนเรายังไม่แน่ใจนะ ก็เราลองกลับมาดูตรงนี้ ลองมาสำรวจดูตรงนี้ใช่ ว่าจะเจอหรือเปล่าครับ เจอขึ้นแล้วก็ได้เตรียมข้าวเตรียมน้ำให้น้องนะครับ ก็มาไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเดินสำรวจดู
นี่ทุกคน
บึงนี้ก่อนนะครับผม
บึงนี้นี่น้ำมันสีเขียวหมดเลยนะ
ผมมาแล้วก็
ไม่เจอ ลองมองรอบๆดูก่อน อาจจะเจอแบบใครอยู่แบบข้างๆบ่อก็ได้
ปกตินี่น้ำจะเต็มบ่อแล้วนะเพื่อนนะ
ใช่
พอน้ำหลังจากนั้นก็น้ำแห้งลงมากตอนนี้ก็เพิ่มมาเพิ่มมาแล้วนะผม
เพิ่มมาแล้วเพราะว่าฝนมันตกบ่อยมากเลยครับ ไปเปล่าลองไปดูตรงที่ เราเจอดิ
ที่นอนเก่าน้องหรือเปล่า
เออ
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่นอนเก่าน้องครับ
ไม่รู้ว่าน้องเขาไปหลบฝนที่ไหนนะ
อืม
หรือ
ผมว่า
หรือผีโพงพาไปหลบฝนที่ไหนเราก็ไม่รู้นะทุกคน
ใช่ เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพ่อเขาพาไปหลบฝนที่ไหนหรือเปล่า เจอไหม
แต่ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ได้บอกมาแบบนี้นะว่าไม่ใช่พ่อนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ก็เรายังไม่รับประกันนะครับว่าใช่พ่อเขาหรือเปล่า
ใช่หรือโดนจับตัวมาผมก็ไม่รู้นะ เปาไม่เจอว่ะ เพื่อน ไม่เจอเนี่ย
ไม่เจอเลยเหรอวะ
อืม ผมจะลองเดินแบบหารอบๆอีกสักพักนะ
โอ้ถ้ามาคนเดียวเนี่ยนะโคตรน่ากลัวเลยนะครับท่านผู้ชม
มาคนเดียวนี้หลอนมากเลยครับ
ป่านี่ทึบมากเลยนะผม ถ้าท่านผู้ชมไม่มา หลงเลยนะผมบรรยากาศที่มัน
นี่ครับทุกคน
น่ากลัวมาก
ตอนนี้ผมก็ได้เดินออกมาเรื่อยๆนะ บรรยากาศหลอนมาก โห แบบน้ำค้างนี่ เปล่า เปล่า
เล็กปะ
เราลองไปเดินดูข้างหน้าอีกนิดนะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีก
อาจจะเจอน้องเขาได้
หน่อยหนึ่งนะพี่นะ ถ้าเราไม่เจอเราก็ต้องขอตัวกลับ
เพราะเราว่า ผมไม่เจอเลยนะว่าน้องเขาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย เราทุกคนดูป่าครับรกมากเลย
ก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามหานะพี่นะ ถ้าวันนี้เราไม่เจอเนี่ย
ถ้าวันนี้เราไม่เจอเราก็น่าจะมาพรุ่งนี้นะทุกคน
เราอาจจะ พรุ่งนี้นะ
นะเปล่านะ
พรุ่งนี้เราอาจจะมานะ
ใช่ถ้า
ถ้าวันนี้ยังไม่เจอ
ผมน่าจะมารับพรุ่งนี้นะทุกคน
ก็ บรรยากาศที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะผม
บรรยากาศนี่ ยิ่งปล่อยให้น้องอยู่อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นอันตรายทุกคน แล้วแบบน้องอาจจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไปนะ ผมก็เลยแบบเชื่อ เอฟ ซี ดีกว่าครับ มารับน้องไปอยู่ด้วยดีกว่าครับทุกคน ไม่เจอครับ
เจอเลยบอกเล็ก
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยนะผม ไปอยู่ไหนวะเล็ก
ผมรอ อันนี้ผมก็ต้องมาตรงบ่ออีกฝั่งหนึ่งนะ แบบบ่อเนี้ยกว้างมากเลยครับทุกคน
เพื่อนๆเห็นไหม เราจะก็ไม่หาครับ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ เริ่มหนาวแล้วนะพี่นะ
เอ้า เราว่าเรามาพรุ่งนี้ดีกว่ามั้ง นะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยอะ เราว่าเรามาพรุ่งนี้ดีกว่าเผื่อๆเจอ แต่คืนนี้เราไม่เจอแล้ว แล้วมันก็เริ่มดึกแล้วด้วย นะ
ก็โอเคครับท่านผู้ชมก็
โอเคครับทุกคน
เดี๋ยวผมกับพี่เล็กนะครับผมค่อยมาพรุ่งนี้นะครับ
ผม ขอตัวออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า
ค่อยมาพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็รอติดตาม
ตอนนี้นะครับ เราสองคนก็ได้ออกมาถึงรถแล้วนะ และแบบว่าน้องเขาเนี่ยไม่รู้ว่าไปหลบฝนที่ไหนอะทุกคน
ใช่ครับผม
เราไม่เจอเลยนะ
ใช่ก็เราพยายามหารอบๆแล้วนะผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ
ใช่ แล้วก็พรุ่งนี้นะผมก็จะลองมาหาน้องอีกครั้งนะ แล้วก็พาน้องกลับไปบ้านผมก่อนนะทุกคน แบบถ้าเขาอยู่แบบนั้นมันอันตรายเขาเลยนะแบบหน้าฝนแบบนี้ ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารับ
ใช่
น้องอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเราไม่เจอน้องเนี่ยก็เราก็ต้องหาอีกต่อไปครับ
ใช่ทุกคน เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ได้บอกว่าให้พาน้องกลับไปบ้านนะ เพราะว่ามันอันตรายอะถ้าน้องอยู่แบบนี้ โอเคครับทุกคนผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะทุกคน